เพื่อชีวิตจะมีความหมาย อ่ะ มาจ้ะไปละ20 บาทเท่านั้น ให้ไวเลยเลือกเอาเลยเลือกเอาเลยจ้ะ5 ใบ 100ใบเดียว20 บาทนะพี่นะเรามาร่วมบุญทานการกุศลสนุกสนานกัน ในงานประจำปีปิดทองของวัดดงเกตเราไปขอพรจากองค์หลวงพ่อเกศกฤษดาในอุโบสถวัดแล้วนะครับไปขอพรขอบารมีนะกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในวัดดงเกตแล้วเรามาร่วมทำบุญตรงนี้อีกหนึ่งจุดอีกหนึ่งสถานที่ นะอีกหนึ่งสถานที่ เพราะเราไม่รู้บางทีบางครั้งท่านดวงดี นะท่านดวงดีอันนี้เอามาให้ หิ้วมาให้ใช่ไหม โอ้โห เอาเผื่อบางท่านโชคดีนะ เอาเลยจ้ะเลือกเลยเลือกเลยเผื่อบางท่านโชคดี นะกรรมการก็ไม่รู้นะว่าฝาไหน ไม่มีใครรู้ ได้กันเองละฮาไป ร่วมทำบุญกัน มาสะกิดมาถามว่าฝาไหน อันไหนลูกไหน ไม่มีใครรู้นะครับเพราะว่าทุกคืนกรรมการเราถ้าหากว่าหมดเวลานะครับผู้ลอยเหนือช้อนเปลี่ยนทุกค่ำคืนแม้กระดาษบัตรไหลออกไปคืนนี้สีเขียว ท่านใช้บัตรคืนนี้นะครับเอามาขึ้นของวันพรุ่งนี้ไม่ได้ นะครับแล้วเบอร์ที่ติดที่ สินค้าที่ติดที่ของคณะกรรมการต้องเปลี่ยน นะครับเปลี่ยนเบอร์ทุกครั้งเปลี่ยนเบอร์